ครับยินดีต้อนรับสู่ HobbitBike วิภาวดี สี่สิบสอง งามวงวาน ห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถที่โคตร special นะเวลานี้เลยก็คือนั่นคือ เอ็ม แปดสองหนึ่ง ซึ่ง เอ็ม แปดสองหนึ่ง Performance ยังไม่พอมันคือ เอ็ม แปดสองหนึ่ง Performance ที่เป็นตัว Minor Change นะครับ Minor Change ก็คือปี สองพันสิบเจ็ด ขึ้นไปที่เป็นหน้าจอสีแล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูรถคันนี้โดยรอบก่อนว่ามีของแต่งอะไรบ้าง แล้วก็วิ่งเท่าไหร่บ้าง มีกี่มือบ้าง เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดกันแบบชัดเจนทุกจุดแล้วก็ออกรถง่ายเหมือนเดิมนะครับ โอเค เอ็ม แปดสองหนึ่ง ถ้าเรากันมาว่ากันที่ เอ็ม แปดสองหนึ่ง ตัวตัวที่ออกมาในปี สองพันสิบห้า ในปีออกมา สองพันสิบหก เนี่ยจะมีจุดแตกต่างหลักๆกันหลายจุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูในจุดแรกก่อนนะครับ ที่มันจะ All New Minor Change เลยก็คือนั่นก็คือหน้าจอสีนะครับ เดี๋ยวผมจะพามา โอเค พี่ยืนตรงนี้ เดี๋ยวผมก็มาตรงนี้ จะได้เห็นง่ายๆนะ โอเค เรามาดูกันที่หน้าจอสีสำหรับ เอ็ม แปดสองหนึ่ง Minor Change ต่างกันยังไง นี่ครับ เดี๋ยวเราใส่ passcode ได้ก่อน อันนี้ก็คือจอสี จอสีเรา มันจะเป็น display ที่ที่ดีมากเวลาตอนตอนกลางคืนเนี่ย เซนเซอร์มันจะจับ มันตรงนี้จะเป็นสีดำเลย แต่พอตอนกลางวันปุ๊บ เซนเซอร์ตรงเนี้ยจะเป็นสี จะเป็นสีขาว สีเขียว สีอะไรอย่างเงี้ย ครบหมด ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างอัจฉริยะมากๆนะครับสำหรับคันนี้เป็น Ducati เอ็ม แปดสองหนึ่ง Performance ที่เรามีการ map มาจากศูนย์แล้วเปลี่ยนกรองเป็นกรอง Ducati Performance แล้ว แล้วก็จะมีท่อที่เป็นท่อของ Termignoni Slip-On ซึ่งต้องบอกว่าเสียงเนี่ยมันดังกว่า ดังกว่า เอ็ม แปดสองหนึ่ง ตัวอ่าตัวตัวแรกมากๆ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยได้รับการจูนแล้วก็การขับขี่ที่ดีมากแรงกว่าเดิมเยอะ มากับโหมด สาม โหมดเหมือนเดิมสำหรับ Ducati เอ็ม แปดสองหนึ่ง Performance Minor Change นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ารถคันนี้มีโหมดอะไรบ้าง วิธีการเปลี่ยนโหมดเลยคุณก็คือกดตรงนี้ตรงไฟเลี้ยวกดเข้าไปจึ๊กหนึ่งคุณจะเจอนี่ Sport Touring Urban สำหรับมือใหม่ใช้ Urban ก่อนสำหรับคนที่เก่งแล้วนะครับเราก็จะใช้โหมดสปอร์ตนะครับ อ่าโหมดสปอร์ต อ่านี่ครับคือโหมดสปอร์ตสังเกตเห็นว่า เอ บี เอส ทำงานน้อย Ducati Traction Control ทำงานน้อยนะครับ แล้วถ้าเราขับไม่เก่งเหรอพี่เราอยากให้ระบบช่วยเหลือมันช่วยเยอะทำยังไงเราไปที่โหมด Urban ก่อนดู เอ บี เอส Ducati Traction ทุกอย่างนะครับ จะทำงานช่วยเรา ได้อย่างมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานนะ โอเค รถคันนี้สามารถปรับลึกๆได้หลาย ๆ อย่าง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะค่อนจะมาอธิบายให้อีกทีนึง โอเค เรามาดูรูปรถที่ภายนอกกันบ้างนะครับ โอเค เอ็ม แปดสองหนึ่ง Performance ตอนนี้แตกต่างอย่างไรอีกต้องบอกว่าเบาะเบาะอันนึงที่แตกต่างนะครับ เบาะจะมีการ slope ขาเวลาเรานั่งปุ๊บขาจะเข้าจะเต็มพื้นมากขึ้นไม่เหมือนกับตัวเก่าที่มันจะเป็นตรงๆแบบนี้ คนเตี้ยๆอย่างผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยหกสิบเนี่ยขาจะไม่ถึงพื้นเลย แต่พอมาเป็นตัวเนี้ยปรับปรับลงมาด้านล่างนะครับ มันทำให้ขาผมถึงพื้นแบบเต็มๆมาเดี๋ยวผมจะคร่อมให้ดูก่อน อันนี้คือปรับเบาะต่ำแล้วนะ แล้วก็มีส่วนเว้านี่ครับ คือส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร ปึ๊บมาโอเค นี่คือขาข้างเดียว สำหรับ หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วสองข้าง สบายๆอุ้ยรถเบามากเลยนะ สังเกตเห็นว่าตรงเนี้ยตรงที่ผมทำให้ดูอ่ะ ไอ้ตรงเบาะที่มันเป็น slope ตรงเนี้ยทำให้ผมเนี่ย มุดในเมืองได้ง่ายขึ้น นอกจากมุดในเมืองได้ง่ายขึ้น เรายังใช้แบบความเร็วเวลาเทโค้งเนี่ยเราสามารถขาหนีบถังได้ดีมากกว่าเดิม ดีกว่าตัวเดิมมากๆนะครับ โอเค มาเรื่องเบาะแล้ว เรามาดูที่เรื่องถังกันบ้างครับ ถังตัวนี้ มีความเพรียวและเล็กกว่า เอ็ม แปดสองหนึ่ง ตัวแรกที่ทำออกมามากๆ จะเห็นว่าเส้นโค้งมนอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย จะค่อนข้างเพรียวเลยนะครับ เราสามารถเอาขาติดถังแล้วก็รถจะดูเล็ก แต่ว่าเล็กและล่ำนะ ไม่เหมือนตัวตัวตัวแรกที่ออกมาเนี่ย ค่อนข้างที่จะค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็เทอะทะเราจะขับค่อนข้างลำบากนะครับ โอเค จุดต่อไปที่เป็นจุดแตกต่างอย่างเยอะมากนั่นก็คือไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นะครับ จะเป็นเส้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 นเม็ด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 เลยนะครับ ด้านหน้านะครับตรงนี้ จะมีการสลักเขียนว่า Monster ด้วยดูที่ไฟหน้านะเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมเห็นเป็นเส้นเลยเห็นป่ะ นี่เห็นเป็นเส้นเลย เวลาเรา stop ไฟสูงหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ อ่า เห็นป่ะ ธรรมดาปิดด้านบน อันนี้ stop ไฟสูงด้านล่าง จะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้เลยซึ่งให้ความสว่างมากกว่า Ducati เอ็ม แปดสองหนึ่ง ในตัวแรกมากๆนะครับ แล้วก็คันนี้มีอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่า Ducati เจ้าของเนี่ยรถเป็นรถเจ้าของมือเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีการเป็นการซื้อตัว performance แท้ๆจากศูนย์ไม่มีการซื้อรถตัว normal ออกมา แล้วมาเปลี่ยนกล่องด้านนอก มาเปลี่ยนท่อด้านนอกไม่ใช่นะครับ คันนี้คือ complete ออกมาจากศูนย์เลย นั่นก็คือมี อี ซี ยู map เอ่อ Ducati Performance กรอง Ducati Performance ที่อยู่ใต้ถังน้ำมัน แล้วก็จะมีท่อ Termignoni ที่จะเป็นรูปแบบใหม่ ถ้าเป็นไอตัว Termignoni ที่เป็นตัวเก่าเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะยาวกว่า แล้วก็แล้วก็จะเทอะทะกว่า แต่ตัวเนี้ยทุกทุกอย่างแล้วก็เทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นความแรง การดีไซน์ การขับขี่ทุกอย่างนะครับ มันคือรถคนละคันกับ แปดสองหนึ่ง ปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก เลยในราคาดาวน์เท่ากันนะ คันนี้ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพัน บาท ดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั้นในราคาดาวน์เท่าเท่ากันเนี่ยกับปีเก่าเนี่ยเป็นรถมือสองนะ คันนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มกว่า คุณได้รถใหม่กว่า สดกว่า รถที่มีเทคโนโลยีที่ดีกว่า สิ่งที่ผมอยาก present คันนี้มากที่สุดเลยนั่นก็คือ Quick Shifter นะครับ ที่มันจะเป็น Quick Shifter แบบ Up Down ตอนที่ผมไปซื้อผมไปซื้อมาแถวเขาอยู่แถวเออพระรามสามผมได้ลอง Quick Shifter และซัด Up Down เนี่ยบอกเลยว่าขับในเมืองค่อนข้างที่จะสนุกมาก แล้วก็ไม่ต้องกำคลัตช์ให้เสียจังหวะเวลาเราขับขี่โดยการใช้ความเร็วนะครับ รถคันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวแล้วก็ Quick Shifter เนี่ยเราทำการเคลมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกหน้าหลังนะให้เรียบร้อยนะครับ โอเค สำหรับ Ducati เอ็ม แปดสองหนึ่ง คันนี้ รู้เรื่องราคาดีกว่า ตอนนี้เราตั้งราคาที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อความก้าวหน้านะครับ เราขายราคานี้แค่ปีนี้เท่านั้นนะ ลูกค้าดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ สามหมื่นสองพัน บาทนะครับผม เป็นการดาวน์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครที่เคยมีประวัติผ่อนกับกรุงศรีแล้ว อ่า แล้วก็ผ่อนตรงตลอด เราจะมีการดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถูกกว่านี้ เดี๋ยว inbox คุยกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังขอทีว่าเรื่อง <coughs> โอเค เป็นหวัด แต่เราไม่ได้เป็นโควิด โควิดนะเป็นไข้ แต่คนที่ใช่คงเป็นเธอ เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว โอเค คันนี้ความร้อน หนึ่งร้อยสาม พัดลมทำงานปกติ ระบบไฟทุกอย่างปกติ ไม่มีอะไรเสียเลย หม้อน้ำ หม้อน้ำหล่อเย็น น้ำหล่อเย็นมีครบรอบเครื่องเดินนิ่งๆ น้ำมันเครื่องใหม่ทุกอย่างใหม่หมด และเป็นรถคันเดียวในตลาด เป็น performance จอสีตอนนี้อยากจะบอกว่าถ้าเป็น Ducati ร้านผม ผมการันตีว่าผมคัดรถทุกคันไปซื้อด้วยตัวเอง แล้วก็สภาพดีที่สุด ไม่มีการจ้างรถไปยกแล้วเอากลับมาแล้วลูกค้ามาเสี่ยงดวงอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ ลูกค้าสามารถแคปเฟซผมไปที่กลุ่ม Ducati หลายๆกลุ่มได้เพื่อเช็คเครดิตของผมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า เสียงดังกว่า ดังกว่าตัวเก่าอีกนะครับ โอเค เปิดหน้าจอ เดี๋ยวขอใส่ PIN code ก่อนพอดี ไปเปลี่ยนแบตมานะครับ โอเค หลังจากที่เราใส่ PIN code แล้วเนี่ย แต่ก็ดีนะ ถือว่าเป็นระบบที่ค่อนข้าง safety นะครับ ใส่ PIN code เสร็จเราก็จะสตาร์ทนะครับ โอเค ฟังเสียง อ้อ ลืมบอกไปว่า ไอตัวสวิตช์สตาร์ทจะไม่เหมือน Ducati เอ็ม แปดสองหนึ่ง ตัวแรก ตัวแรกก็คือจะกดสตาร์ทเป็นปุ่มเล็กๆ เหมือนกระดุมกดเข้าไป แต่ตัวนี้จะเป็นที่ติดแฮร์แล้วนี่ กดสตาร์ทได้เลย อ่ะ ฟังเสียงกัน แล้วต้องบอกว่าลั่นมาก โคตรลั่นเลยนะครับ เวลาเราขับเร็วๆเสียงแบบดู แบบนี้เลย จะหอมมาก ทุกอย่างปกติเดินวนรอบรถ ถ่ายกันยาวๆไปเลยเครื่องยนต์ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี หนึ่งร้อยห้า แรงม้า มี quick shifter up down มาจากโรงงานแล้วก็ระบบก็ไม่ได้หมดเลยนะครับ อ่าไขด้านในอีกทีนอกนั้นเป็นเดิมๆจากศูนย์มาเลยเป็น performance มาจาก ได้รถ เรา ของสำหรับมือใหม่ เดิมก็ได้ ก็ได้ ง่ายมากถ้าคุณเตี้ยคุณปรับเบาะแบบนี้ หรือว่าถ้าสนใจอะไรคุณก็ปรับเบาะนะครับวิธีการปรับเบาะไม่ยากเลยผมจะสาธิตให้ดูนะครับวิธีการอ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูดับเครื่องก่อน โอเค ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ Facebook ผมหรือโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ หรือ add ไลน์ที่เบอร์ผมก็ได้ หรือใครอยากเข้ามาดูรถติดต่อผมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้ามาดูรถกันอย่างละเอียดนะครับ วันนี้เราขอไปก่อน Hobbit Bike สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยมาจากไหนเนี่ย